เอายัง
อ๋อเล่นคนละตัวเลย
ไม่ไม่ไม่อันนี้มันมันมีเจลไงอันนั้นเจลมันหมดไปแล้ว
รอ
อันนี้เจลแล้วก็ให้ดูมีสีอะไรด้วยหนึ่งสองสาม
สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะมาสอนวิธีเล่นเจ้าตัวอ่า
คาซิฟ
เอ่อ
คาซิฟ
เอ่อ
อาเจลา
จาริยา มันอ่านว่าอะไรอ่ะ
Mechanical gyro
Mechanical gyro นะครับ
มึงอ่านให้ดีก่อนเผื่อกูมั่ว
ไม่มันคือ Mechanical gyro นั่นเองนะฮะ
แต่จริงๆก็คือ gyroscope อ่ะ เออใช่ไหม
คืออะไร gyroscope
gyroscope นี่มันเหมือนแบบ ถ้าอยู่ในโทรศัพท์เขาเอาไว้ใช้เป็นเข็มทิศหรือไม่ก็ใช่ไหมหรือว่าเวลาที่เวลาทุกคนเล่นเกมรถแข่งหรือว่า พับจี เนาะที่มันเอียงตามอย่างเงี้ยมันจะเป็นอย่างเงี้ย
อ๋อมันคือ
เออถ้าในโทรศัพท์นะ อันนี้ที่กูรู้
มันคือเซ็นเซอร์
เอออัน
วัด
องศาไม่รู้ว่าพูดว่าอะไรอ่ะ
ไม่รู้ช่างมันเถอะ
การเคลื่อนไหว เออ อันนี้ที่ผมรู้ในโทรศัพท์แต่ว่า gyroscope ในฟิสิกส์เหมือนน่าจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นวงวงแหวนวงล้ออะไรสักอย่างที่มันจะทำให้เครื่องอะไรวะกูพูดที่อะไรวะ
ถ้าไม่รู้ก็ลองไปหาในเน็ตดูนะเพราะไม่รู้เหมือนกัน
เออไม่ ไม่รู้ก็ไม่ต้องพูดเยอะ
<laughs> อ่ะเรามีกี่ชิ้นดีกว่าในกล่องหนึ่ง
ในกล่องเอากล่องที่สมบูรณ์ครบทุกชิ้นนะเพราะว่าอันนี้เราเล่นสะบักสะบอมสมมติเราเปิดกล่องมาปุ๊บเราจะเจอนี่นี่ก็จะเป็นขี้หมูนะทุกคน
คู่มือ
คู่มือเนี่ยเราต้องบอกก่อนมีแค่ภาษาอังกฤษกับภาษาจีนแต่ว่าเท่าที่เราเห็นเราก็พอจะเดาออกอยู่แล้วว่ามันคือการเล่นท่านู่นนี่นั่นของตัว gyro mechanic อันนี้ก็จะเป็นเจลหล่อลื่นนะทุกคนอ่าถัดมาก็จะเป็นแท่นแท่นวางของมันแท่นวางเอาไว้เล่นมีสองสีเนาะมีสี
Rose gold
rose gold กับ rose เงิน
silver
silver silver กับ rose gold
rose
เชือกมาเส้นหนึ่งกับ
เชือกหนึ่งเส้นกับ
วงแหวนเป็นเอาไว้เอาไว้เกี่ยวนิ้วอย่างนี้ถ้าสมมติมีคนมาบอกมึงว่า
ฮะ
แต่งงานกันเถอะอย่างเงี้ย
君の虜になってしまえばきっと。
อันนี้ก็จะเป็นพระเอกหลักของเราเอาลงให้แล้วเอาลงให้แล้วอันนี้เป็นพระเอกหลักของเรานะทุกคน
อ๋อโอเค
รูปทรงมันเนี่ยมันเป็นเหมือนคล้ายๆกับเอ่อจะพูดว่าอะไรดีอะไอ้ที่มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรวะเครื่องรางฝันอะอะไรนะ
Dreamcatcher
Dream Catcher นี่ตรงนี้จะเป็น Dream Catcher แล้วอย่างที่เราสังเกตเห็นถ้าเราจับข้างนอกข้างในก็จะหมุนได้นี่ไอ้ตรงนี้แหละที่เขาไว้ใช้วัดสมดุลของเครื่องบินนะทุกคนผมเคยไปอ่านมามันใช้วัดสมดุลของเครื่องบินมันจะมันจะอยู่ในลำตัวของเครื่องบินนะ ลองไป search ดูดิ
มันวัดยังไง
แบบตลับเมตรเลย กูบ้าแล้ว
อ่ะดูดูตัวกล่อง
เหม็น
มาดูตัวกล่องนิดนึงนะตัวกล่องนี่ก็จะมีอุปกรณ์ให้นะมีบอกหน้าตาอุปกรณ์มันเป็นยังไง มีครบเลยใช่ไหม
อย่างคิ้วเป็นไง
หนึ่งสองสามสี่สี่อันพอดีครบ
เออเสีย
ยกเว้นไอเจล
อ่าเจล
มันเรียกว่าน้ำมันอ่ะมันไม่
แต่เอาเอาจริงอ่ะอันเนี้ยคือเล่นจนเจลหมดอ่ะมันก็ไม่ใช่ปัญหาใช่ไหมเล่นจนเจลหมดก็ไม่ใช่ปัญหาเพราะมันก็ลื่นอยู่ดี
อืมเพราะว่ามัน ใช่เอาอย่างอื่นมาแทนก็ได้
เอออย่างเช่น
เช่น เจลบีน
เจล ดูเหล็ก <laughs> บีบออกมาจากถุงยางลื่นออกมา
โอเคโอเคแล้วด้านหลังของกล่องนะครับมันก็จะมีท่าบอกต่างๆอ่ะอย่างท่าแรกคือท่าเขาเรียกว่า basic
อ่า นอนหงาย
ไม่ไม่ไม่ท่าต่อไป doggy
แล้วมันออนได้ไหม
on top
วูแมนนอน ต่อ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 เรากลับมาที่เรื่องของ
อ่ะโอเค เราพันเสร็จเรียบร้อยนะเอาเชือกมาพันกับตัววงแหวนปุ๊บ
อ่า เออ
อีกด้านก็ปล่อยเลยฟรี
อ่าแล้วเป็นไง
แล้วไงต่อ
มึงถามกูหรือว่ากูถามมึงกลับ
ใช่โอเค
เรามองหารูมันจะมีรูอยู่ตรงนี้อ่ะเดี๋ยวก่อนข้อสังเกตแรกทุกคนปลายด้านนี้กับปลายด้านนี้มันจะไม่เหมือนกันนะปลายมันจะมีปลายด้านนึงที่เป็นขีดไม่รู้เห็นไหม ปลายด้านนึงมันจะเป็นขีดทุกคนเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมปลายด้านนึงจะเป็นขีดกับปลายด้านนึงมันจะเป็นมนมนมันต่างกันยังไงมันต่างกันก็คือตัวนี้มันสามารถไต่บนเชือกได้ส่วนปลายด้านที่เป็นมนน่ะให้วางไว้บนนี้บนแท่นอันเนี้ยแท่นแต่ถ้ามีอีกสองอันก็จะเป็นแท่นแท่นแท่น อ่ะวิธีการเล่นก็คือมองหารู
โอ้
เออ
มันจะเล็กๆหน่อยนะ
อ่ะ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้แต่มีด้านเดียวนะอีกด้านไม่มีใส่แล้วเป็นไง
อืม ใส่แล้วก็เสียว
แล้วไงพัน
เออพันพันเนี่ยคือหมุนหมุนหมุนด้านในนี่นะทุกคนอย่าไปหมุนข้างนอกนะหมุนข้างนอกไม่ได้นะ
พันคือหนึ่งร้อยสิบใบ
พันคือหนึ่งร้อยสิบใบ เยี่ยมผมไม่อยากเล่นอันนี้ให้ทุกคนดูนะเพราะว่ามันเปลืองนะ
ไม่และไอ้น้ำมันนี่ใส่ตอนไหน
ใส่ก่อนใส่ก่อนพัน
อ้าวต้องใส่ก่อนพันเหรอใส่ตรงไหน
เออ ใส่จริงๆอะใส่ตอนไหนก็ได้ตอนก่อนกำลังจะดึงหรือว่าตอนตอนกำลังพันก็ได้เพราะว่ามันแทรกซึมนะทุกคน
มันเอาไว้ทำอะไรดีกว่า
มันทำให้มันลื่นขึ้นก็ถึงบอกว่ามันจริงๆมันไม่จำเป็นก็ได้เพราะว่ามันก็ลื่นอยู่แล้ว
อ่ะพันเสร็จเรียบร้อยมันจะเป็นอย่างนี้แล้วแล้วทำไงต่อ
เห็นวงแหวนนี้ไหมเอ้ยพอตอนนี้มันต้องอันนี้ก่อน
อ่า
step แรกอะคือต้องเอาเชือกกับผูกกับวงแหวนนี้ก่อน
ไม่
เพื่ออะไรเอานิ้วเกี่ยวอย่างนี้
อ่า
เอออ่ะไหนเอาให้เขาดูแล้วก็ดึง
เออ ดึง
จับจับอย่างนี้แล้วก็ดึงอ้าหมุนแล้วหมุนแล้วแล้วไงต่อวินแล้วไงต่อวินแล้วไงต่อเดี๋ยวมันดับเดี๋ยวมันดับ
ท่าแรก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 ก่อนเออท่าแรกคือท่า basic จำท่าแรกหาตูดที่เป็นมนมน
มันดับวินมันดับ อยู่นี่
อ้าว
ไอ้นี่เอาตั้งได้เหมือนกันอยู่นี่
นี่
นี
อันนี้คือ่ท่า basic
นี่
ส่วน
อย่างที่ทุกคนเห็นอย่างที่ทุกคนเห็นนะว่ามันอะ
พังหมด
อ่ะเราเอียงมาแบบนี้ดิ
อ่ะ พังหมด
มันมันมันเบาแล้วทุกคนเพราะว่าเมื่อกี้ผมตกมาแรงใช่ไหม
เรื่อย
น้องหมดแรงน้องหมดแรงแล้วอ่า
ๆอ่า อันนี้คือ
หอมมากเลยเนี่ย
ท่าที่สาม ท่าที่สาม
เฮ้ยหมุนหมุนเองด้วยหมุนเองด้วย
เออสักพักก็ง่วง
หมุนเองด้วย ง่วงแล้วง่วงแล้วเริ่มง่วงแล้ว
พังหมด
เอาลองเอาเป็น เอียงเอียงเอียงแบบนี้ได้ไหมท่าที่สองท่าที่สองมันจะเอียงแบบเหมือนแบบจะหล่นจะหล่นแต่ก็ไม่หล่นเหมือนคนเมาอ่ะ
เฮ้ยอยากหยอดน้ำมันว่ะ
อ่า
มันมันจะลื่นขึ้นไหม
คือต้องเปิดแล้วใช่ไหม
เออต้องลองต้องลองนิดเดียวนิดเดียวหยดสองหยดหยดไปหยดสองหยดพอ
ตอนแรกกะว่าจะไม่เปิดอ่ะเปิด เฮ้ยน่ารักนะเนี่ย
อันนั้นหยอด
อ๋อ
ชุ่มแล้วชุ่มแล้วชุ่มแล้วพอแล้วพอแล้วอ่ะมาลองอ่ะตอนนี้ลองดึงให้หน่อยดิ มันมันอะไม่อยากไม่อยากจับ โอเคเอาไปเลย เอาเลยเอาเลยดึงอย่างเงี้ยเอาเลย
นี่นี่ทุกคนหาวงแหวนนี่เราก็กระชากอาร์ตอย่างนี้อุ้ยอันนี้แรงจัดอันนี้แรงจัดว่าเพราะว่าเราเล่นอันนี้จนแม่งสึกแล้วแม่งก็เลยไม่แรง วางวางวาง ปล่อยดิปล่อยดิอ่า
เอ้ ย อันนี้แบบคนเซ
คนเซอันนี้คนเมา
ดูท่าที่สอง
แล้วไหนคนกายกรรมมีคนกายกรรมไหม
อ่ะลองดู ลองดู พังหมด
มึงหยิบขึ้นมาก็พอแล้ว
มันมันไม่แรงอ่ะดิ
เฮ้ยลองดูลองดูเผื่อมันได้อันนี้มันแรง เย
โอ้โห้ พังหมด
จอ
โอเคฮะสำหรับไอตัว Mechanical gyro นะ มันก็จะเล่นประมาณนี้แต่ถ้าอยากให้หมุนแรงขึ้นกว่านี้หยอดน้ำมันไปอีกสักหยดสองหยด
เอาจริงอะผมพูดตรงๆนะมันไม่ใช่ใครที่คนแบบมาถึงปุ๊บเล่นได้ปั๊บมันต้องฝึกต้องฝึกจริงๆ
ใช่ แล้วก็มันมีหลายท่าเล่นมากนอกจากพวกนี้นี่ก็ยังมีท่าอีกนะฮะอย่างเช่นหมุนบนนิ้ว
เออหมุนวันนี้ผมทำแล้วเออ
หมุนบนนิ้ว หมุนบนหัว
อ่า
หมุนบนตา
อ่า
ตายพอดี ถ้าอยากให้มันแรงขึ้นกว่านี้อีกให้เพื่อนมาช่วยดึงว่ามัน
เพื่อนช่วยดึงทีอยู่ไปแปดปีไม่ทำเหี้ย ตื้อสัญญาณภาพตัด เราไปเก็บไว้อยากหมุนบนนิ้วให้ทุกคนดูก่อนเฮ้ยมันยังไม่หยุดหมุนเลยทุกคน
ครับ อ่า ยังไม่หมุนด้วยอ่า
เมื่อกี้ที่แม่งหล่นลงไปข้างล่างมันยังไม่หยุดหมุนเลยดูดิ
แต่ถ้าเจลหล่อลื่นหมดเราทำอะไรได้บ้าง
จริงๆอะไม่ต้องใช้ก็ได้แต่ถ้าจะใช้จริงๆก็
น้ำมันมืดน้ำมันหมูแทนได้ไหม
ดูเน็ต
มันแพงอ่ะมันแพงอ่ะ
หารกับเพื่อนซื้อดิ
ของบ้านเรามันจะมีห้องครัว
เออ
อะไรใกล้ๆคือน้ำมันหมู
อ่า
น้ำมันพืช
เออ
หยิบมาสักหยดสองหยดพอจะหยิบเยอะไม่งั้นลื่นหัวแตก
หรือถ้าใครจะเอาหาง่ายกว่านั้นก็ตะหลิว
ดึงดึงกันหน่อย เอออ่าแรงนะทุกคนอันนี้คือแรงจัดแรงจัดนี่คือหมุนบนมือนะ
นี่ทำได้ไงคนจะไป
อ่า
ว้าวเกือบหล่นไปแล้วไอ้เหี้ย ถ้าใครเล่นเก่งเมื่อกี้มันจะอยู่ได้เกือบแปดปีอะอยู่ไปเถอะ โอเคทุกคนขอบคุณที่รับชมในวันนี้ทางออกอยู่ด้านขวาทางหนีไฟอยู่ด้านซ้ายโปรดกรุณาปิดมือถือตอนอยู่ในโรงหนัง
ก่อนอยู่ในโรง ก่อนอยู่ในโรงหนังสำหรับวันนี้นะครับ Pumpkin Channel ขอตัวลาไปก่อน
เฮ้ยมันเดี๋ยว ทำไมลาหรือชนะ
ขอตัวลาไปก่อนนะครับ
ทำไมมาเอ้ยมามามา
ม้ามันชนะเพราะลาไปก่อนนะครับ
เฮียอะไรวะสวัสดีครับ